คู่ชิงชนะเลิศครับจันโกยน้าหังครับ
อ่า
มา เนสกับอะไรนะ กับคอป
อืม
คอปนี่ก็นิวคาสเซิลเหมือนเดิมใช่ไหม
ถ้าดูตามเนื้อผ้าผมมองว่าเนสมีเหลื่อมๆไหม
เดิมๆนิดนึงแต่แล้วเลือเปลี่ยนทีมจะเป็นไงบ้าง
นะ แต่ความกดดันจันโกยในฐานะนักแข่ง
อ่า
ผมว่าอยู่ที่ความนิ่งในการเล่นนี่แหละวัดกันเลยเอาผมเนสเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยก
skill สวยครับเอา
เฮ้ย
skill อีกแล้ว
แล้ววิซู
เฮ้ย
โอ้แล้วต่อจอ
ไหลเข้ากลาง เน
เฮ้ย
จอจอ
สยิง
เฮ้
ยัง
ยเอาแล้ว
โอ้โห โอ้โหธรรมดา
เอา
โอ้
ที่ไหน
เว้ย
ธรรมดา
ย
เอาเว้ย
ที่ไหนโอ้โห
ไม่ทันครับ
อืม
เป็นทางเนสครับผมออกนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับอยู่คอปเก็บได้ครั้งหนึ่งเข้ากลางมายังไง
โอ้โห
บีซิอุสทางด้านซ้ายมีพื้นที่
อ้าวอ้าว เอา
เฮ้ย
เฮ้ยโห
ปันติด
เฮ้ยเฮ้ยซ้ำ
เป็นเด็กซ้ำ
เสาได้ไหม สาม
เฮ้ย
เอ้ยไม่แน่ซะแล้ว
โอ้ โห
ไม่แน่ซะแล้ว
คอปตีเสมอครับ
เอาว่ะ
เอาละ
อืมโอเดนมาวินิซิอุสเอาเฮ้ยเฮ้ยวินิซิอุสโอ้โห
มาโอกาสสุดท้ายละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ทัน
โอ้โห
โอ้โห
sudden death ครับ เราจะเล่นเกมต่อไปแต่ใครยิงประตูแรกได้ชนะเลยนะครับ
ชนะเลยอ่าโกลเด้น โก
golden goal ครับ
เนสคืนหลังกลับมาเข้ากลางมาทางด้านซ้ายมีพื้นที่ครับ วินิซิอุสเอาแล้ว skill อีกแล้วครับแล้วเข้ากลางมาแล้วปั่น
โอ้ โห โอ้โหโอ้โห แล้วจะให้ต่อเวลาทำไม้
โอ ย
โอ้โห
น้องเนสครับผมคว้าแชมป์ไปเลย
โอ้โ
โอ้โห
ครับ
หนี่คือผู้ชนะจากอัสสัมชัญธนบุรี
โอ้โห
และนี่ฮะของรางวัลที่จะมอบให้ผู้ชนะเลิศของเรานะฮะก็อย่างแรกเลยนี่เสื้อฟุตบอลยูโรนะฮะฟุตบอล
อืม
X จากซูเปอร์สปอร์ตนะฮะแล้วก็ gift voucher ที่หนังถืออยู่นี้นะฮะ
อ่า
จากซูเปอร์สปอร์ตและยังไม่หมดนะครับซัมซุงด้วย
อื ม
gift set มอบให้
โอ้อืม
แต่ยังไม่หมดแค่นั้น
ครับ
ถ้าชนะพี่หยางครับชนะเจ็ตโกย
ครับ อ่า
ในรอบโบนัสจะได้ลูกฟุตบอลอัมโบรจากซูเปอร์สปอร์ต
จัดไปครับ
ข้างในจะมีวัน
คิดว่าชนะไหม
ชนะ
ชนะ
อืม
เนสคิดว่าชนะไหม
เฮ้ย
นี่เออเออต้องอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย ต้องงี้เอ้าไปดูในรอบของโบนัสครับ